เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
ในที่สุดซันจิก็เข้าเกมมาแล้วผมการันตีที่ประมาณ น่าจะ750เพชรนะฮะผมก็เปิดไปก่อนเลยนะผมตามสูตรนะ skip ด้วยความรวดเร็ว โอเคมา สูตรผมคือสุ่มตอนเที่ยงนะผมแล้วก็ แจ๋ว <laughs> มาอีกแล้วนะผม100เพชรสุ่มต่อเลยผมบอกไว้ก่อนเลยผมว่างบที่จะสุ่มซันจินะคลิปนี้เนี่ยคืองบไม่อั้นนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใช้เพชรน้อยเกินไปนะผมตอนที่ครบรอบ 4.5 ปีนะฮะผมจะให้งบซันจิสัก750ป่ะหรือไม่ก็ 1,000 เพชรไปเลยผมถ้ายังไม่เวล80นะฮะ ผมจะสุ่มจนกว่าจะเวล80เลยนะครับผม โอเคกดต่อเลยผม สูตรตอนเที่ยงเนี่ยคือได้มาจากคุณล็อกเลยนะฮะแล้วก็ใช้สูตรของผมบวกเข้าไปนะผมคือการ skip ด้วยความรวดเร็วนะฮะเราก็จะได้ตัวละครที่เราต้องการมาครอบครองนั่นเองนะผมได้โชว์มาแล้วผมเมื่อกี้100เพชรเท่านั้นนะฮะ เพชรผมเหลือๆเลยตอนนี้คือแบบอยากจะใช้ให้หมดนะฮะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวขอมาดูนี่ก่อนอ๋อโอเคน่าจะ750แหละ แต่ว่าจะสุ่มต่อเลยดีไหมวะเนี่ยหรือจะแค่นี้ดีคลิปมันสั้นเกินไปอ่ะคือแบบเพชรมันก็เหลือเยอะแต่ว่า เอ้ยเอายังไงดีวะเนี่ยหรือว่าแค่นี้ดีวะเนี่ย โอเคผมตัดสินใจแล้ว สุ่มต่อนะ ไปยาวไปต้องการเวล80ด้วยผมเพราะผมไม่มีเศษยัดนะฮะอยากจะเล่นซันจิเหมือนกันนะผมเพราะว่าผมก็ชอบซันจิมากกว่านิกะอีกนะผม มาทั้งทีแบบนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นตัว legend แลกเศษได้ด้วยนะเนี่ยก็ว่ากันไปนะแต่ว่าคือแบบทำไมก็อยากจะเล่น day one เลยนะผมแม่ของแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้นะผมความสุข โอเคสุ่มต่อเลยนะผมมาใช้เทคนิค โอเค ฮึบขอสุ่มบัตรดำก่อนนะผม จึ๊บเอ้ย ฮูสฮูนะฮะมา อันที่สอง พ่อ โอ้โห โอเค เสียงแหบแล้วตอนนี้ อะไรกดต่อผมอีกเท่าไหร่เนี่ยอีก100อีก300นะผมถึงจะการันตีเอาไงดีวะ เอาไงดีวะมันได้มาแล้วอ่ะหรือจะลุยต่อนี่ก็เสียเพชรไปเยอะนะแต่ว่า โอเคลุยต่อฮะไม่สนอะไรแล้วนะผมไปเอาเวล80มาให้ได้นะผม โอ้โหยังไม่มาอีกเหรอมีแต่โคล่า ไปเอาอีกมาไม่เป็นไร อุ้ยตัวใหม่เยอะเลยเนี่ยโอ้โหราชาเนปจูนเอาเฮ้ยเน็ตหลุด โอเคเอาใหม่เอาใหม่ มาหน่อยซันจิมาหน่อยอุ้ยสวย อลิซาเบโลนะครับผม สุดยอดมา ได้ไม่กี่ใบแล้ว1ใบนะฮะ กดต่อนะผมขอเวล80พอจบเลยและผมจะดองยาวๆยัน5ปีเลยฮะผมจะไม่สุ่มใครอีกเลยนะผมจำคำพูดผมไว้นะฮะจะดองยาวๆเลยผมนะตอนนั้นคงจะได้เพชรประมาณสัก โอ้ยจริงๆตอนนี้ก็ถ้าดองถึง5ปีก็น่าจะได้เยอะอยู่นะฮะ 4,000 เพชรได้มั้งถึงตอนนั้น น่าจะได้นะผมไม่เป็นไร เหลือๆเลยนะผมไปเพื่อซันจิฮะ มาแต่ยังไม่มาอีกเหรอถามจริง ขอหน่อยเถอะ โอ้ย โอเคจะได้บัตรดำละมา ออกมาหน่อยออกมาหน่อย ยังอีกนะผมยังอีกโอเคโหจะการันตีบัตรดำแล้วอะ <laughs> โอเค ไปครับ ฮึบ มา ซันจิให้ผมการันตีโอเครู้เรื่อง เวล70แล้วอีกตัวเดียวทุกคน ผมจะได้หรือเปล่าเนี่ยไม่งั้นเสียอีก750เพชรเลยเนี่ย ผมพลาดที่กดต่อเองนะผมที่ทั้งที่ดวงผมดีแล้วนะ100เพชรนี่คือสวยแล้วนะผมยังคงสถิติไว้ได้นะ โอ้โห แต่ว่าอันนี้คือผมไหลต่อเองนะผมมันก็ เสียไม่เยอะหรอกมันก็นิดเดียวแหละตอนนี้ก็750เพชรแล้วนะฮะ800แล้วมั้ง900ตอนนี้โอเคได้บัตรดำมานะผมไปสุ่มบัตรดำก่อนแล้ว เผลอๆได้นิกะขึ้นมานี่ว้าวเลยไม่ใช่นะได้โคล่ามาแทน โอเค มันต้องมีจริงอะผมไหลมาขนาดนี้แล้วผมต้องได้อะอีกสักตัวหนึ่งอะซันจินะผมอย่าทำตามนะทุกคนอันนี้เป็นสำหรับคนที่มีเพชรเยอะๆนะฮะโอเค เยี่ยม สุดยอด โอ้ยเกือบตาย โอ้ดีนะหยุดที่ 1,800 ก็ยังพอได้ครับ ยังดองต่อได้ยาวๆเลยครับผม ถึง5ปีเนี่ยน่าจะมีสัก3-4 พันแล้วมั้งตอนนั้นน่ะ โอเคได้อยู่ครับผมโอเค มาเล่นยาวๆเลยนิกะซันจิเนี่ย โอเคครับปิดฉาก 4.5 ปีได้สวยครับผม โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มซันจิแล้วกันนะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม Onepiece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม